นางสาวพรรณิการ์ วานิชแกนนำคณะก้าวหน้าในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนเมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครนายกและ
กาผู้เบอร์หนึ่งทั้งสองใบค่ะ บัตรเหลืองบัตรม่วงบัตรเหลืองนายกบัตรม่วงสจกาผู้เบอร์หนึ่งทั้งสองใบนะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
สมาชิกอบจ. เชียงใหม่หาเสียงนะคะโดยใช้รถโมบายวิ่งไปตามเส้นทางในพื้นที่อำเภอเมืองสันกำแพงแล้วก็ดอยสะเก็ดค่ะเชิญชวนให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกผู้สมัครของพรรคประชาชน
ถึงห้าโมงเย็นวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ขอบคุณค่ะคุณพี่ฝั่งตรงข้ามเราที่เวทีปราศัยย่อยวันนี้สี่ห้าโมงเย็นแดดร่มๆไปเจอกันได้ ขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องชาวดอยสะเก็ด
หนึ่งในจุดที่ถูกจับตาก็คือการตระเวนหาเสียงในเขตอำเภอสันกำแพงนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณทักษิณชินวัตร
นายกเบอร์
ซึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยนะคะ
บัตรเหลืองค่ะ
คุณนางสาวกนิกาและผู้สมัครก็ลงพื้นที่ก็พบปะกับประชาชนขึ้นเวทีปราศัยที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลดอยสะเก็ดในช่วงเย็นค่ะ นางสาวพรรณิการ์ก็บอกว่าผู้สมัครพรรคประชาชนทุกคนมีคุณสมบัติมีคุณสมบัติแล้วก็มีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการทำงานเพื่อประชาชนแม้ว่าการลงพื้นที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่บ้านเกิดของนายทักษิณแต่ก็มั่นใจว่าเนื่องจากว่าเลือกตั้งสส ครั้งที่ผ่านมาก็ชนะมาได้นะคะจึงมั่นใจในฐานเสียงของสสที่มีอยู่ก็เชื่อมั่นว่าชาวเชียงใหม่นั้นจะเลือกคนที่ทำงานเพื่อประชาชนค่ะ
ก็คงไม่ใช่ถิ่นของอดีตนายกทักษิณหรอกค่ะเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สสของพวกเราทั้งหมดนะคะอย่าลืมว่าในการเลือกตั้งหกหกที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้สสเจ็ดเขตนะคะวันนี้ที่ไปหาเสียงทุกที่ก็ต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่ของสสพรรคก้าวไกลซึ่งบัดนี้เป็นพรรคประชาชนทั้งหมดนะคะก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ตั้งแต่ในกาดหลวงนะคะแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่เนี่ยได้ รับเสียงตอบรับที่ดีมากนะคะ
สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะคะเพราะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็จะเลือกแล้วนะคะแกนนำพรรคการเมืองคนสำคัญก็ต่างเตรียมลงพื้นที่ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคอย่างเข้มข้นทีเดียวโดยเฉพาะนายทักษิณชินวัตรค่ะผู้ช่วยหาเสียงของเพื่อไทยก็ลงพื้นที่ภาคเหนือโดยวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ก็จะเดินทางไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครที่จังหวัดเชียงรายเพื่อเปิดเวทีปราศัยสามเวทีภายในวันเดียวค่ะส่วนวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะก็จะเดินทางไปช่วยหาเสียงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิดของคนในตระกูลชินวัตร ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เป็นการแข่งขันกันนะคะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนค่ะ